พูดเหรอเนาะค่ะเพราะว่าเยี่ยมกับแตงโ่คนกับทีสผาระหลายอย่างนะคะพึ่งจะอยากพึ่งเสียเนาะค่ะคือคุณแม่กับพี่สาวนะคะพี่สาวค่ะพันผลไปด้วยดีแล้วเนาะยิ้มเน่าประทับนาะพอคิดเวียนห่ากับสิพัดพายไปเพราะว่ามันกับเป็นซ่วงเป็นวางของแผลแต่ละบุคคลบ่อยากให้เกิดเนาะค่ะคอามมุ่งหนีจะวามันกับจะเป็นถึงเวลามันกับเกิดขึ้นเลาวค่ะ เด็แก่เด้ปวดหาทั้งเคืือคาัเท่ากับแก่ปดวดบ่ทัานนะค่ะครับผมมันเป,ป็นจังซั่นละ่ะเพราะฉะนั้นนี่ละ่ะคือจังคานั่งเทาปูแล้วก็เตียนอยู่เตียนอยู่เฮาก็อนสิบว่าเกิดเกิดเร็วปานนี้นะสินะ่ะบางสิ่งบางอย่างมันก็บ,บ่ได้ตั้งตุเนาะคะ่กะก็เหลือแต่นี่ละ่ะคือจังความหมายปูว่าการสร้างบุญเนาะก็กะเหลือแต่ความดีความงามของเฮาเาพื่อปูพุ่มยหนะ้าเฮาไปเวียนว่ายตายเกิด แต่ว่ามือนี้นะคะมือนีเป็นวันทีน่สิ 11. บเอ็ดวันที่สิบเอ็ดบัดนี้แม่กูอ่ะเลยว่าสิบบอกบุตรว่าวันที่สิบวันที่สิบห้านะคะวันที่สิบห้ากัสิเดเฮตุนนะคะวันที่สิบห้าวันในเฮตุนเนาะบันในเฮตุนวันที่สิบห้ากับสิล่ำทวายคือเกาที <selecting native facial> ่ว mm ัด hmm. ป่าว <prising happy> <miles> ันเมื่อ <allergies> วันที่สิบห้าที่วัดป่าวันเมื่อนะคะกเดือ ลํำถวายคือเก่าเห็ุพิธีคือเก่านวค็เห็ดสักกา,ากระบูชากราบไหว้สิ่งซักดิธิ์คือเก่าเพื่อว่าจะได้สุขในลาบได้สุขในมัเนะคะเพื่อได้มาสสั่งมหาเกียรให้มันเสร็จสมบูรณ์เพราะว่าปู้กับ่าาเสห้มันเสียภายในวันเดือนปีหกเก่านั่นแหละคะ่ะปีหกเก่าปู้ว่าขั้นท่านก็นคือะลวะครับคือท่านก็นคือสะรวกเขาก็อธิษฐานเอาวันที่สิบห้าแม่คู่กับไปล่ำ ถวายคือเก่าค่ะผู้ใดากไปนําพรมหรือว่าผู้ใดอยากเก็ดเป็นโรคทองโรท่านนี่กะแกงมาได้เห้อค่ะเด้อแต่ว่าช่วงนี้มันกะคือวานเนาะค่ะผู้ใดก็บ่บื้องครับผมได้แต่ว่าบ่ได้หลายคือเนว่าขันเนาะแม่คู่กะล่งเก้าเก่าเกดเก้าเก่าแปดไห่นะคะก็ได้เป็นบางคนเพื่อว่าขั้นเขาสามตัวสิได้มันเป็นแปดเก่าแปลี่ยนมัรับเพราะแม่คู่พัดเก่าเนาะมันเก่าสองตัว อาเรียพีตัวหนึ่งจัเสียดาิคนว่าบ่บด้ตัดเลค่ะัขนเป็นผู้ใดตัดเลนกสีได no ้อยู <S <S ่เก่าเปีเก่าเจแต่ว่าไม่คูกับ่บด้ฮอดขึ้นนะค่ะถาาวาไใ้บ่บ่ไโบฮอดขึ้นเพราะว่าตัวนี้เข้าบ่มากเข้ากับไปเอาเก่าเจนะค่ะตัวซื้อยาก่กันยังได้มีเก่าเกียอยู่อมอยู่นัเก่าเปอกูใช่ไหคะเลยที่เก้าเก่าเปียกกับวาอยู่เพราะว่า งานวันที่เก่าบอกบุญนะคะเก้าท่นวาเกท่นวาสองหาหกเปลครบลอกองปูงปชีบะคาวทีเพิ่นมาได้นี่แหละให้ลูกล้านเดมมากกาใแม่คู่กระเด็นตังหองปูชีบะคาวเลทีเก่าเก้าเปลโคแปลปีเป็นมะยิมครับปีเพรกกับเปลีนี่ยเพรกับเปลี่ยครับระยะน,น,นี่แหะ,ะค่ะแม่คู่จำว่าได้วันเมื่อเกศเนี่มันหอปูแต,ต่้ำตปูตากไหม่เอลำตปตากเกศเปลีกัเขา น้ำมีน้ำตกปูตามีหอปูใช่ไหมคาวงวดสิหมานี่เลี้ยน้ำตกเลี้ยนเลี้ยหัวปูตาหัวปูตากับบันในทีแม่คู่นะคะรับเก้าเก้าเกตกับห้าเจ็ดศนย่าวเก็ากับหาเจ็ดศ้องเศจใช่ไหมท้อเจชวนเขาบุนขาล่างกันตัวไนท้องเศจชวนเขาว่าหันเขาค่ะทองแม่คู่กับเขาเกันครับเขาเขากันนะครับเออแต่ว่าทองม่คู่เขาอยังเขาไมันมากเก่ากับเกับ่ับ มะเขาเก่ามะเขาเก่าครับผมพราะเสียจนมาเกดมาเกมาเก็คับตั่ร่องแปดครับตัวร่องแปดครับออกมาคู่ตัวบนล่างความนะครับนั่นละไม่คู่ก่ะมากหลายเก่าเก่าไม่ใส่เกีดครับเก่าใส่เก็นะครับเออมันเลยเป็นเก่าแปดครับแล้ว่าเป็นเป็นเียนเก่าเกดนะคะแล้วก็เป็นย่งเนาะค่ะปูพันกให้แก่ตู่อยู่ปูพ่นวาเพื่อเสียสั่งหลายอย่างนะคะไม่คู่กันกำลังเร่งใจสุบผูชุกคนนะคะเรือ งวดสิมานี่กับพ่แน่ยับปูพ่นอยากให้เฮาสางเจดีแล้วนะคะสำเร็จเจซินล้วก็จ้างสิว่ากันไม่เรื่องว่าสิสย้สาพระไงนะคะคขั้นบุญแม่รูหอดบุญแม่รูถึงกคัคขึ้นิไดสร์นะคะแม่รูก,กัรับปากปูวอยูุคขั้นปูไ้โชค,คุนล่ะปูบ่หโคค้โคลูกร้านกเฮ็ตไปไบ่ได้เนาะแกยู่ที่ปัจจุปัจจัยนําค่ะยังได๋ก็ไข่สูคไห้มันสาหรับตัวเลขตัวเบอร์มือนี้นะคะ ตั้งหอตั้งหงหันแี่เฮ็ดร้านหอยปูไม้มือกันไปเปื่อหไเนาะครับผมเอาบานมาตั้งไมหลัางไม้นะคะบานแเสียหอเฮ็ดหงหอปูหอยปูห้เป็นหอปูยาจังสิแมครับพยานะเก่าเสียสกอลไม่คู่ไปยูทูปมือนี้นะครับผม joutube ได้1 6ึ่สมมัน่าเย็บ1 6ึครับ1 6ึ่งบนที่สิเอ็ดนะคะอะ่าลืมคันึ่งหกสามบนที่สิบเอานก็ต้องสีตัง้งเพ่ท่านแล้วนะคะ ว่าใกล้ๆกัะนนั่นแหละแดนปู่มองจอดรถนะั่นแหละครับ่ะเฮ็ดมังหันล่ะเพราะว่าปู่ว่าปู่ยาโอ่งพญานาคเพิ่นก็อยูุห์ค่ะอันนี้เฮาก็เฮ็ดตามปู่เฮาก็เฮ็ดปู่ว่าจัางได๋ก็สิว่าจำสัตว์แล้วค่ะครับผค่ะคือเฮ็ดจำลองไว้เชื่อท่านมีโชคมีมันไม่ปู่ก็จังสิเฮ็ดพายนาเก้าเสียน2องค์ครับ9เสียน2องค์ปูว่าเพื่อเอฟซีจขอโชคได้นะครับ,รบจจเพื่ออยากไปขอโขอลาภมากราบปวงสิหาเท่าเพิ่นเข้ามา พี่บ่ได้เข้ามากการไปกราบอยู่หันก็นไ,กนไ,ได้ประเทศเชฟเป็นแทไนไปนะสินะครับผมอ่าปู่กูเมื่ก็มีทุกหมอกทุกจุดเนาะค่ะแล้วแต่ว่าเพิ่นสิเป็นองค์ใดหรือว่าเป็นภูมเจังซี่ครับถ้าล่ะถ้าลัางบ้าบนถ้าลังหลังก็เป็นภูมถ้าลังบ้านก็เป็นของพญานาคค่ะคือหอวปู่ชีบขาวนี่ก็เป็นหอปู่จังซี่ครับผมพญานาคก็บ่สามารถสิมาตั้งตั้งได้แต่ว่าเฮาเฮ็ดไหวได้จสินะอย่าว่าสิไปตั้งเป็นพญานาคบ่ได้ เพว่ะนกาเรียให้เข้าเสริมบาร,รมีขึ้นไปเรื่อยๆเข้ายู่น้ำของมูลเนะคะเนาะแตต้องเข้าใจสิ่งซักสิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะแม่คู่กันให้คติธรรมซ้อนใจตามผู้ตาเบานะคะตามผู้ตาเบาพ่นเบาให้เข้าคิดใดทำใดฮ็ดบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวียนนั <c oughs> น่งบางเทือ <c oughs> บางที่อาจจะ ขำเบียนเข้ามันมาถึงเข้าเขาตรงได้รับเนาะคะ่ะบางเทือบางที่ค่ะโศกเข้ามาเข้ากขได้รับเพื่อนกันสี่ได้โศกบ่พร้อมกันนะคะอารังเฉียเย็นบ่าคือจังเลีืยเบื่อทีไะเขียนเขียนคักๆย่ยงงหไดเเนาะเม่นครับอันอนีเขียนคักไนได้ก็พบอบเอาหอดเมือมาเลื่อมเสื้เม่นฮันหาสี่ใดวันนี้คือมันจับใส่ดีเดียวมีแนวโดนยิดโดนใจมีแนวโดนมุกโดนใจให้ฟัน แต่ว่าสำหรับวันนี้แม่คู่บอท่านยิบแยกไหวได้ยิ่แต่ว่าใจหัวแกบ่มากตัวแดงมักตัวแดงค,ครับแมคู่มากเล็ติดหนึ่งมัเกเล็ติดหนึ่งแม่แม่คู่ว่าสิบปย,ยิบเมืเ่อไหรยิบว่าสิบปยิบหนึ่งเกียรติหนำแลกการกตัวที่เลื่อมบาได้คู่บอกับหกศูนย์เก้าศูนย์เนาะอ๋อครับผมหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็หกศูนย์เก้าศูนย์นี่แหละครับผมค่ะว่าสิบปยิบเพราะว่าเล็กหนึ่งหกขึ้นอย่างหนึ่งหกเนี่ย แม่คู่ฝันครับแม,ม่คู่เลเสียวเลขตีหกตีหนึ่งกระแส่แม่คู่ฝันว่าได้ขี่ล้วนอิหร่านโซตายเลข้ยงโซอิหรกยันหายยิมไปไข่าหาย่นก็นได้หกหนึ่งหกหนึ่งเนี่แหละข่านนี้ล่ะคู่ชีพข่านนีล้ล่ะโมพาดตายคง <c oughs> อยากมาได้ก็ได้ดขี่มันนี่ล่ะขัานนี้ล่ะขี้หลอวกับข่านนี้ล่ะขัานนี้ล่ะถอยรถมาได้ก็เพิ่นไปยืนอยู่ข้างหลังควักมือวับว่าแม่คู่อย่ว่าแม่นมือนั้นฝนตกเนาะ เบ่าวบาไม่คือไม้ฝนตกมันล่มไฟดับเหมือนแม่แม่คู่ไปขายของแต่ตลาดนั้นพอดีก็เ,ยกเลยบริตนไม่ไ่ลมทับท่างแัสิแม่แม่คู่ก็เลยถอยถอยแล้วมันมัน,ม,นมันออกไปแล้วมาทางน้อยน่ะคะ่ะยยบหนายยบลังนั่นแหละแต่ว่าก็เฮ็ดให้้หวยได้ มือนึ่งกเบิ้งกระจกข้างหลังนะเบื้องอะยืนข้างยางอยู่อถายรถไม่พูดตายแทอเนาะบุกไปต่าพื้นต่พื้นแลไวไม่พูดเตือนหลาวันเหลียวหลังได้ถอยวันเหลียวหลังมาขี่รถกรับได้อ่ะ่กับการวเรว่าเอือนยี่เหลโซตายสายใหอีหลียโซตายเรียกรถหกหนึ่ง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 มือเนีแต่ตังบ้านวันที่สิบหกโอวันที่สิบเอ็ดหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหกค่ะฮันมีเป่าก็เท่านี้ล่ะครับผมเพราะว่าให้เป็นแนวทางนะคะได้ยิบแับฉลาดกินแมงรัฐบาลไทยไว้ถือว่าเสี่ยงสูงค่ะเสี่ยงสูงไว้เพราะว่าฟันว่าเขาไล่เขาสิมาปวนะน่าจะของอยาเขาปวเลยขี่รถหนีอ่ะขี่รถได้ขี่คักักไงวะหกหนึ่งหกหนึ่งอยู่แล้วจะจะให้มันอวยหัวเป็นซิบเก่าก็แล้วค่ะเพื่อนวะครับผม รัำผู้สลาดพ่นกระสือไว้ยังสลัดไม่คู่มากเคือหนึ่งหกึ้าหนึ่งหก็ได้อ่งเก่าเสน่งเก้าหนึ่เกียน้ำแดงหนึ่งเกีนึ่งเก้า่งหกนเกียดสุตตีหนึงเร้่อนี้กะกะกตีกาศูนย์กศูนย์เจดศูนย์แดงเกอ่าเก้าศูนย์หกศูนย์ ถาม่าคือว่าตัวเดียวเน้นๆมันเน้นรรบ่ได้เพราะว่าห้าหอกอต่อตามคำปูว่าคือมือนี่แเพิคนขืนมากู่็ให้่พูเร,เ,เรื่องเยดรงหกซันเสีพูดเร่งคนกับ้่งซีฟเกีย์ันเสียแม่คู่็เลยว่าเอาเอาให้เป็นแนวทางเนาะ FC พิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับตัวเรียสรุปของแม่คูก็คือมือมือสุดท้ายวันที่15กหบเสียช่วนคือกันเพราะว่าคนคํานวณมากแล้วก็ หามันฝันจังเทียเบาเทีย,เ,ยเดี่ยวจังเสีนะครับผมถือว่าเขาอลยคเขานวณเขาเพาไม่กู่กับเขาว่าเก่ากับสีามากเก่าตัวลืงเพาเสียจวนมากเ็ดนะคะก็าออกจ็ดแปดนะคะนั่นแหละเจรนาบุญนะคะเด้อผู้ใดอยากฟังเสียงปูกรบลอวันที่สิบหกนะคะคแต่ว่าสำหรับปูเราก็เบาผู้เมือ่อละค่ะผู้นี้ก็เบาผ่านไปล้วก็ฝากไว้ด้เล่าฝากไว้ววไวยังกว่าแถวโมได้ฟังบมค่ะ อาหารการกินกยสิเมียเท่านี้ละทอยยิ้มเขียนนั่นละสิบกับเจ็้ะเออสิบเจ็ดเจ็ดสินบ่ค่ะนี่แะตะเบียนราขั้นที่แกอไหอหอปูมานก็คือศูนย์สี่หกศครับศูนย์ศูสีศย์ย์สแมนมศย์่ศนย์หกศูนยศูนย์สี่หก มองไม้เลยกบมองก็เขียนถือเขียนถือแต่ว่ามง่ถือแต่โม่่วนสี่หกศูนย์ถาเอปนเขียนผิดนะว่าเป็นศูนย์มันที่เหียงบว่าี่สี่หกศูนย์ถ่ายมาสี่หกศูนย์นี่เราไม่คู่สิไปยิบจลากินแบียงรัฐบาลได้ไวหกศูนย์หกศูนย์กับสิบเจ็ดแต่วันนี้ว่ายิบจักใบไอ้ปูละภาพไป ผูภาพไปพพาาไปูตาเพิ่นกระวานตพตาใช้ยากเก่าเก่าเกศเก่าเก่าเกศคือเก้าคนนั่นแหละครับครับผมเออนั่นแหละหาวพิจารณาบุญ <c oughs> เ,เลอค่ะเ <c oughs> ออสารบุญนี้ขอไหวพอรใยเอฟซีสุขภูสุขคนมีโศกมีลาบมีสกมีมันสุขภาพแข็งแรงสุขภูสุขคนคะ่ะสวัสด,ดีครับ ับแอดยิมกับสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับอ่าที่มื่อนี้นะครับแม่คู่เพื่อนทำคลิปนะครับอ่าบอกกรนะครับคือเปิดพุ่มนะครับหรือว่าสร้างหอนะครับจะสร้างอ่าหอให้องค์ปู่องค์ย่านะครับก็ทําพิธีตั้งหอแต่ว่าก็ยังไม่พิธีมากไม่ดอกเพราะว่าอ่าเมื่อขึ้นหอไม้ขององค์ปู่องค์ย่าหมดละพยานาคเกาเสียนนะครับเปิดโชคเปิดหลับก่อนเปิดโชคเวลาไป จังวาอีกอีกจนงแินครับผมแต่ว่าจุดทวได้163่งาครับทะเบียนแจหอองปูอง์งามากก็คือ4 0 4 60นย์สนยะครับเนาะศครับเป็นรถแจหอมากแต่ว่าวันที่สิอ็ดนะครับสำหรับตัวเลขคี่แม่คู่เพิ่มากเพิ่ชอนะครับงวดวันที่อ่าสิกอ่าครับพฤษภาพมพันห้าก็คือครับมี่ครับหนึ่ก่า หนึ่งเจ็ดสำหรับหลักศูนย์ก็คือเก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับเด้อครับอ่าชกๆมันๆลำๆเลย่้วยครับคิดเงินไดเงินทิ่ท่องอะไรท่องคิดอะไรก็บคอยสมรรถปันาทุกประการแอดยิ้มกับซิบบะบอหลายใหญ่ห้างนะครับพราวากับเทนีธุระไปทางวัดปูธัพมาเนียงลือว่าวัดฤาษีหลังแตกนะครับเนาะพราวายิ้มปูว่าข้นงในแล้วก็ท่านว่าครับไปให้ปูธัพมาเนียงเบิ่งให้ก่อนนะครับชกๆมันๆคอยแต่ สิ่งบ่ดีก็ขอให้ปูตาผููที่มะขาวผัดเผาไปใหยไกลๆขอให้ตวแนวดีๆเข้ามาในชีวิตอ่ะสำหรับคลิปทีกจะขึ้นกันนะครับเดี๋ยวสุกๆมันมาลำดับไปด้วยแอดยิมกลับขอสวัสดีครับ